อยู่เฉยๆนะ ฟังเดี๋ยว ไม้หมดเดี๋ยวแก๊งเราไม้หมดเดี๋ยว เรียกในวอลเอ้ยเรียกในดักแชทอะไรมาด้วยมา เรียกแก๊งเรามาดิ ดักแชทเอาเร็วดิ
มีแค่นี้หรอเขาไม่รู้อ่ะพี่
มีใครแล้วแหละ
น่าจะรอเข้าหลังลีกันแล้วมั้ง
ใช่ใช่
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วนั่นมันเห็นมาทำไมเนี่ย
เดี๋ยวคุยด้วยหน่อยครับ
มานี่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 
มีอะไรกันกลัวพี่ กลัว
คืออะไรวะพี่รามเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวเราเราเราเดี๋ยวเราฟังเราเราฟังพร้อมกันเราฟังพร้อมกัน
พี่ครับพี่
น้องครับไปไกลก่อนครับ พี่ไม่ได้ตลกกับน้องนะ
เอ้า หนูยังไม่ได้
มึงพาไปดิแฟนใครมึงพาไปดิ
โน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 ไปไปไปก่อน
ใครวะล่ำแม่ง
ครับ ไปแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อย
ใส่บินได้ไหมคะหมอมาแล้วอ่ะ
ใส่เลยใส่ผมเลยก็ได้
โอเคครับ ใส่บินครับ
หมอฉีดยาหน่อย
ผมฉีดได้เหรอ
ใช่ครับใช่ใช่ฉีดยา
โอเค ได้ครับผม
มึงไปเรียกมาดิตัวไหนที่เรียกเงินน้องกูวะ มีใครอยู่ในเหตุการณ์ปะ
อยู่อยู่
ไปเรียกมาดิตัวไหนพูดวะ
พี่เปากับพี่ต๊อด
เรียกมาไปเรียกมาดิทั้งคู่อะ
สองคนเลยครับสองคนสองคนเลย เขาบอกว่าอยากคุยเดินมาเองอ่ะ
งั้นมึงเดินไปแทงมันมาดิตัวหนึ่งอะ
อุ้ยจริงไหมดิ ไปดิเฮียเพื่อนเอาแล้วมึงจะรออะไรล่ะ
ถามว่าจะคุยปะไอสัตว์
อะไรมึงเอออะไรเนี่ยฮะ
คุยอะไรสัตว์เหี้ย
เป็นไรมึงเปล่า
อยากมีบทเหรอมึงอยากมีบทเหรอเฮ้ยฮัลโหลมึงชุบพี่ต่อเด้กูชุบโยชุบโยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ยอะไร
หมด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 จริง
อะไรของมึง
หมดจริง
เหี้ยอะไรบ้าเหี้ยอะไรสัตว์ บ้าเหี้ยอะไรมึงบ้าเหี้ยอะไรสัตว์ตายดิโง่เป็นเหี้ยอะไรบ้าเหี้ยอะไร
เหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไร
โง่จัดเลยสัตว์อย่างโง่อะไม้มึงอะ
กูไอ้จังกูไอ้จัง
ระแวงดิมึงวันระแวงดิมึง
บ้าเหรอมึงฮะ
มึงบ้าเหี้ยอะไรฮะมึงบ้าเหี้ยอะไรเหี้ยปลอมเหี้ยอะไรฮะปลอมเหี้ย
เหี้ยอะไรเหี้ยกูตกอับไอ้
ปลอมเหี้ยอะไรปลอมเหี้ยอะไรปลอมเหี้ยกันไอ้สัตว์ปลอมเหี้ยกันฮะพวกมึงปลอมเหี้ยกัน ฮะปลอมเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ เฮ้ยมึงชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
ก็มีงานบุญกลางบ้านเลยเนาะพี่เนาะ ไปไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนหน่อยไปเล่นกับเพื่อนข้างหน้าหน่อยไปเล่นกับเพื่อนข้างหน้าหน่อย
อะไรมึง
ไปโทษตายปะกระจอกไอ้เหี้ย
อะไรมึงเหี้ยขยะ
ไหนได้ไหน
วงกลาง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 วงคุยอะไรสัตว์ฮะคุยอะไรคุยอะไรลาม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 
คุยอะไร
เสียงสั่นน้ำเหี้ยอะไร ใจสั่นน้ำคุยอะไรสัตว์ฮะใจสั่นน้ำเหี้ยอะไรสัตว์ฮะอย่ามีบทสัตว์ใจสั่นน้ำคุยอะไรฮะใจสั่นน้ำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ใจสั่นน้ำคุยอะไร
หมดยังหมดยังกูถามว่าหมดยังโง่
ไอ้สัตว์
ทำคุยอะไรสัตว์ทำคุยอะไรเสียงตัดไอ้สัตว์เหี้ยขยะ
สวย
เหี้ยมันคุยอะไรเหี้ยกระจอก
ไปโทษ
มึงไหวปะไอ้สัตว์
มีเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรมีเหี้ยมึงไหวกูป่ะ
มึงไหวไหมล่ะเหี้ยแจ็คไอ้ควาย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เชี่ยกุยแจ็ค
ปิดดิปิดดิปิดโง่ๆปิดดิปิดดิปิดดิ
ไวเหี้ยแจ็คไอ้โง่ไอ้ควายสว่าไอ้ควายไอ้เหี้ยโง่ชิบหายเลยมึงอ่ะฟอร์มพูดเยอะไอ้หัวแตก
ไหนอะไหนอะหมดปะหมดปะ
ยิงให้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 
ไหนอะ
ตัวมีตัวลมนะมีตัวลมนะกดให้กดให้
มามา
เหี้ยร้อง
ให้กดไม้กดไม้
ร้องอะไรร้องอะไรมึงโอ้ไล่ไล่ไล่ดิไอ้ปืนปืนขึ้นรถคนหนึ่งดิปืนขึ้นรถหน่อย
ตายกูตาย
ปืนขึ้นรถหน่อยปืนขึ้นรถหน่อย
กูตาย
ไอ้แจ็คตายอีกแล้วไอ้แจ็คตายอีก
ควายฟรีตัดไอ้เหี้ยแตงไอ้เหี้ยกุย
เฮ้ย
แม่งลุกกูอย่างเดียวเลยสัตว์
ชุบวันนี้มีอะไรกันวะคุย
ไอ้โง่ไอ้ควายไอ้ควาย
ตัดจอกไอ้เหี้ย
ไอ้แจ็คไอ้กุยกากไอ้เหี้ยกากไอ้เหี้ยกากดีเมียนคุยเป็นเหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยคุยฮะเหี้ยดีเมียนคุย
กันหน่อยกันหน่อยเต้น
ยังตีไม้ทิ้งอยู่เลย
ชุบเพื่อนได้
จูดี้ชิคาโก้เอาเพื่อน
เวทคุยมึงเป็นเหี้ย
ลาเต้ชิคาโก้น้องเอาเพื่อน
ไปเล่นไปเล่น
เออมึงเอาเพื่อนที่เรียวชิคาโก้เร็ว
เอเอดีหมดเอดีหมดเอดีตายโง่
เล่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เอดีหมดชุบให้หน่อยพี่
อะไรกัน
ขนาดกูก็เยอะมาดิไอ้สัตว์ขนาด
เพื่อนด้วยชิคาโก้ชิคาโก้
ชิคาโก้บู
มึงยังสั่นอยู่เลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเสียงยังสั่นเลยควาย
เล่เหี้ยทำเหี้ยอะไร
ชิคาโก้
ตายตายตาย
ไอ้เหี้ยกากสัตว์เอ้ยมาถีบให้กูดิมาถีบให้กูดิตัวตัวเหี้ยเนี่ยตัวเหี้ยเนี่ยคุยอะไรคุยอะไรคุยอะไรไอ้เหี้ยคนกูไม่พอไม่คุยจบอย่างช้ามึงไม่พอมึงดูอย่างช้าคนแล้วมึงเปิดทำเหี้ยอะไรแล้วมึงจะแล้วมึงจะเปิดกูทำเหี้ยอะไรไอ้โง่
ไอ้กระจอก
จะร้อยใบคุย
ร้องเหี้ยอะไร
อ่อน
ชิคาโก้ชิคาโก้เพื่อนตายเฮ้ยฮัลโหล
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เอาศพกูไปไหนเฮ้ยยาว
เพื่อนเพื่อน
ทำให้เพื่อนดิทำให้เพื่อนดิ
สี่สิบเมตรครับเสียงดังพี่เสียงดังสู้ไปพี่เสียงอย่าแผ่วพี่
ซ้ำไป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 
โหล
ซ้ำไปสวยซ้ำไป ซ้ำไป
สวยเสือเฉินชิคาโก้
ซ้ำไป
เดี๋ยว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 เฮียกูไม่ได้ขึ้นเลยสัตว์
โง่ไอ้เหี้ยนี่โง่เลย
เหี้ยไปคุยอะไรสัตว์พี่ปาพิเศษเหรอไอ้เหี้ย
กลับเรียกเพื่อนสวยกลับเรียกเพื่อน
บอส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 
เล่นไปนะมามาซ้ำตัวนี้ดิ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  ซ้ำตัวนี้ดิซ้ำตัวนี้ดิ เหี้ยอะไร
เหี้ยอะไรสัตว์ไอ้มีแต่เสียง
สวยสวยรับรับกันไปรับรับกันไปรับกันไป
ไอ้เหี้ย
ตบนอกดิ
ไว้
เหี้ยไปไหนครับใจเย็นพี่
บอกด้วย
ดอกนี้เอา
กระจอกเหี้ยกระจอกควยกันขยะมึงเคยไหวป่ะกูถามจริงเหี้ยกระจอก
ข้าวหรอไอ้สัตว์
ควยไหวเหรอไหวเหรอนี่ไหวของมึงเหรอไอ้สัตว์ นี่ไหวของมึงยังไม่ได้ครึ่งกูเลยนะเด็กเหี้ยก็เลยไปโง่ไอ้ขยะ ไอ้สัตว์เทียบบารมีไอ้โง่เสี่ยวไอ้สัตว์
ชุบดิไอ้เปียกชุบดิเปียกมีไอดีปะ
จะเทียบบารมีพวกกูไอ้เด็กเหี้ยไม่เจียมกันลาหัวนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเด็กเป็ดเงียบทำควยอะไรไอ้สัตว์
คุยแค่แกงกา
ฮะ เงียบทำควยอะไร
แจ็คชุบย่างแจ็ค
ยังยังยัง
เปียกชุบเปียก
เหี้ยเงียบเลย
เก็บวุฒิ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 
และในเริ่มดีและในเริ่มดี
เก็บวุฒิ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 เก็บแล้ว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 
ไม่ได้แทงกันเลยไม่ได้แทงกันเลย
ไม่มีใครแล้วมันไม่มีใครแล้วตำรวจตรงนี้มันไม่มีใครแล้ว มันไม่มีใครแล้วครับตรงเนี้ย
เก็บแล้วผมเก็บแล้วกำลังออกครับผมเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
หลังออกวงครับยิงจะออกยังไงนะครับยิงจะออกยังไง
โอ้คุณรักผมไหมคุณรัก
ยิงจะออกยังไงครับ
ไม่ได้ออกแล้วครับไม่ได้ออกแล้วครับ
ยิง ยิงจะออกยังไงครับยิงจะออกยังไง ยิงจะออกยังไงครับ
เด็กเหี้ยไอ้เหี้ยเด็กทุนยามันเกิดไอ้ควายไอ้เด็กเหี้ย
ออกแล้วครับคุณตำรวจผมบอก
ไอ้ควายมึงไอ้เสี่ยว
รวยผมจะออก
ฮัลโหล
เอ้ย
เด็กเหี้ย
จะอ้าวไม่จะออกยังไงคุณยิงจะออกยังไงครับคุณตอบดิ
มึงแหลมเหรอไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยมึงกลับมาตอบเลยสัตว์ด่ากู
ไอ้เหี้ยยิงกูจะออกไงวะไอ้สัตว์มึงไม่มีเหตุผลเลยที่ตำรวจมึงบ้าปะเนี่ย
โดนกูยาวเด็กเหี้ยแหมสัตว์อยู่แก๊งใหญ่ทำแอคไอ้ควายเหี้ยตัวฟาร์มตัวฟรีไอ้เหี้ย
จับพี่พี่เอาเอาเอาขอรถคันหนึ่งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่คุณคุณยิงผมผมจะวิ่งออกไงคุณตำรวจตอบได้ป่ะเนี่ย
ขอรถคันหนึ่งขอรถตำรวจคันหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวหนู
ขอรถคันหนึ่งนะ ปล่อยปล่อยไอพี่พี่ลงรถก่อนพี่พี่ลงรถเอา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 มาหน่อยพี่
จับผมเรื่องอะไรครับเนี่ย
ไม่ยิงยิงยิงกดอย่างนั้นแล้วใครวิ่งหนีออกได้วะกูถามจริง
ยังไม่ได้แทงเลยนะ
บ้าวะ